สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังช่อง YouTube ช่องกูกับผมกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็ติดตามที่ YouTube ได้ดีครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์ วันนี้ผมจะมา พูดคุยกับคลิปดอกมีบ้างครับ วันนี้ผมก็ทำคลิป กับคลิปพูดแนวเส้นทางสายรถเมล์สาย27จากปอ27จาก มีนบุรีไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อยากทราบก็ กดไลค์กดหนึ่งได้เลยกินหนึ่ง แต่ว่าอยากจะแค่ต่อกันเพราะมันไม่ดี อ๋อครับก็มีคนส่งมา <laughs> เดี๋ยวไม่มีเขียนคอมเมนต์มาเลยสักนิดเดียวเลยคอมเมนต์ไม่มีมาเลย <laughs> ก็27จากมีนบุรีไป อนุสาวรีย์ชัยก็คือจาก เริ่มจากอู่ยิบ หยุดอู่รถเมล์ป27ไปตามในถนนสุริยวงศ์กันก็เลี้ยว เข้าถนนเศรษฐกิจก็กลับรถตรงมาเว แต่ไม่ได้เข้าตลาด แต่ไม่ได้ก็ไม่ได้เข้าที่มีนบุรี กลับรถก็กลับรถใต้สะพานคลองสามวาเสร็จแล้วก็ปุ๊บก็ ตรงมาจอดป้ายตลาด มีนบุรี ฝั่ง ขาออก เสร็จก็เลี้ยวเข้าถนนเสรีไทย ตรงไปก็ ตรงไปถนนลาดพร้าว ถนนลาดพร้าวก็ตรง ไปยาวไปถึงนู่น ไปถึง ไปที่จำไม่ได้ก็คือ ไป ถึง ไปถึงผ่านมีเทส จึงจากหมอ ชิก็ผ่านแต่ไม่ได้เข้ามาที่สอง มาที่สองก็ใส่96ต่อไปคิวต่อไปใส่996ต่อไปคิวต่อไป เดี๋ยวก็จะมีสาย26ก็ทำไปเลย26ก็ยังไม่ได้ทำกันก็ เดี๋ยวค่อยลงกัน เดี๋ยวก็ตามสาย27เนี่ยพอ27ไปถึงอนุสาวรีย์ชัยก็วนกลับทางเดิม แล้วก็ประมาณสาย รถนี่บัสสาย รถนี่บัส27ก็คือจาก มีนบุรีไปแอปเปิลแลนด์ก็คือ ก็คือ ไป จอดบัสละมีนบุรีเสร็จปุ๊บก็ ถนนเซกิผ่านถนน รามถนนเสรีไทย ถนนเสรีไทยเสร็จก็ ผ่านถนนเสียบุรพาเสร็จนักบวิน แต่ก็กลับไปถนนแอปเปิลแลนด์ไปสายหนึ่ง จากนั้นก็ไปสุดตรงแอปเปิลแลนด์ ก็ทราบอะไรก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ